สองช่องเจ็ดสีนะคะข่าวต่อไปนี้เป็นข่าวดีของนักวิจัยไทยที่ประสบความสําเร็จค่ะพบสารที่มีประโยชน์ในผลมังคุดนะคะแก้ได้หลายโรคค่ะและยังช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันของร่างกายได้อีกด้วยค่ะทีมนักวิจัยภาควิชาเคมีคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค้นพบสาร GM 1วันที่สกัดจากผลมังคุดมีสรรพคุณในการสร้างและปรับสมดุลภูมิคุ้มกันของร่างกายแก้ไขปัญหาผู้ที่เป็นโรคกระเพาะลำไส้รื้อรังและป้องกันโรคข้อเข่าเสื่อม นื่องจากสารดังกล่าวจะไปยับยั้งการเสื่อมของกระดูกอ่อนของข้อเขา่าโดยสาร Gm1 จะพบมากในเนื้อและเม็ดมังคุดผลแก่ไปใช้ในโรคข้อเสื่อมเราพบว่ามันมีฤทธิ์ที่จะยับยั้งโรคหรือยับยั้งการสลายของกระดูกอ่อนได้อันนี้ก็เป็นฤทธิ์ทางชีวภาพอันหนึ่งของสารแซนโทนที่เราเรียกว่า Gm1 นะครับยังมีฤทธิ์ ที่ใช้ในการรักษาหรือในการดูแลปรับปรุงคุณภาพของพวกโรคกระเพาะเรื้อรังนะครับหรือโรคข้ออักเสบมันจะไปปรับปรุงหรือปรับระดับภูมิคุ้มกันของร่างกายเราให้อยู่ระดับสมดุลจากผลงานวิจัยสรรพคุณของมังคุดได้ส่งผลให้บริษัทด้านอาหารเสริมพ่อค้าแม่ค้าในประเทศทำสัญญาสั่งซื้อมังคุดล่วงหน้าไปแล้วเกือบ2,000ตันและคาดว่าปีหน้าจะมีปริมาณสั่งซื้อเพิ่มขึ้นกว่านี้อีก นอกจากนี้ต่างประเทศอย่างประเทศสิงคโปร์มาเลเซียบรูไนและสหรัฐอเมริกามีความต้องการผลิตภัณฑ์น้ำมังคุดจากไทยเป็นจำนวนมากส่งผลดีต่อกเกษตรกรที่ปลูกมังคุด<ห>และผู้ส่งออกผลไม้ไทยแก้ปัญหามังคุดล้นตลาดและสร้างไรายได้เข้าประเทศ